สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสั่ง ไลน์ แมน กันนะคะ อันดับแรกเราก็เข้ามาที่หน้าแอปกันก่อนเลยค่ะ พอทีนี้นะคะ ไลน์ แมน ไม่ได้มีแค่สั่งอาหารด้วยนะคะ มันมีส่งของผ่าน ไลน์ แมน ด้วยค่ะ Messenger แต่วันนี้เราจะมาสั่งอาหารกันนะคะ เราก็กดไปคำว่า Food นะคะ แล้วก็เลือกร้านที่จะกินได้เลยค่ะวันนี้เราจะมากินร้านนี้กันนะคะ นมคูค่ะ เราก็เลือกเมนูกันได้เลยค่ะวันนี้เราจะสั่งเป็นเมนูชาเขียวนมสดปั่นนะคะ แล้วเราก็จะเลือกระดับความหวานกันนะคะ เราจะเลือกหวานน้อยค่ะ ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย เราก็ confirm order ได้เลยนะคะ ตรงนี้ใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ เราก็กดเข้าไปที่ตะกร้าของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราสั่งเสร็จแล้ว นี่ค่ะก็จะเป็นหน้า confirm order นะคะ มันก็จะมีค่าส่วนต่างนะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็จะ confirm order เลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะกดเลือกได้ด้วยว่าเราจะจ่ายด้วยเงินสด หรือว่าจ่ายด้วย wallet นะคะ หรือว่าจ่ายผ่านธนาคารก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็น Rabbit Line Pay นะคะ หรือว่าจะเป็น credit card ก็จ่ายได้ค่ะ แต่ผ่านบัตรเครดิตวันนี้เราจะจ่ายผ่านเงินสดกันนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็กด confirm order ค่ะเราก็รอคนรับออเดอร์นะคะ พอคนรับเสร็จ พอคนรับออเดอร์นะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
อ๋อพี่ขับ ไลน์ แมน มานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณเกือบปีครับ
อืมแล้วขับ
ครับผม
ไลน์ แมน ชีวิตเปลี่ยนบ้างไหมคะ
ก็เหมือนเดิมครับ
อืม
ครับผม
รายได้ต่อวันพี่ได้ประมาณกี่บาทคะ
ห้าร้อยหกร้อยครับครับ
แล้วขับขับ ไลน์ แมน ดียังไงคะ
ก็มันอิสระครับอยากจะหยุดงานไปไหนมาไหนก็ได้ครับมันไม่มีใครมากำหนดชีวิตเราอะครับครับ
แล้ว ไลน์ แมน มีข้อเสียบ้างไหมคะ
ข้อเสียก็ทะเลาะกับลูกค้าครับครับผมลูกค้าชอบเร่งชอบอะไรบางทีแม่ค้าเขายังไม่ทันลงกระทะเลยโทรถามเราแล้วว่าถึงไหนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
ครับผม
ค่ะขอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เออวันนี้หนูจะมาสอบถามนะคะ
ครับ
คือพี่ขับ ไลน์ แมน มานานแค่ไหนแล้วคะ
ขับมาหนึ่งปีกว่าครับ
อ๋อแล้วขับ ไลน์ แมน มีชีวิตที่เปลี่ยนไปไหมคะแบบชีวิตเปลี่ยนไหมคะ
เปลี่ยนมากเลยครับ ดีกว่างานประจำหน่อยครับ
อืม
อยู่ด้วยความขยันนะครับ
แล้วรายได้ต่อวันพี่ประมาณกี่บาทคะ
ประมาณเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทครับ
อื อืม แล้วขับ ไลน์ แมน มันดียังไงคะพี่
มันอิสระครับมันเลือกเวลาเองได้ว่าเราจะปิดกี่โมงเราจะเปิดกี่โมงเราจะวิ่งเมื่อไหร่ก็ได้ ครับ
อืมค่ะแล้ว ไลน์ แมน มีข้อเสียบ้างไหมคะ
ไม่มีนะครับ
แล้วลูกค้า
มีทะเลาะกับลูกค้าแบบไปเจออย่างเงี้ยบางเราเจอวันหนึ่งนี่เราเจอไม่เหมือนกันครับลูกค้าแต่ละคน
แล้วแต่อารมณ์ลูกค้า
ครับแล้วแต่อารมณ์ด้วยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ
ของยังไม่เสร็จเลยก็โทรเร่งเรา
ขอบคุณ
ครับ
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะ